สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ เอาความคืบหน้าของตู้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝากนะครับ พอดี เมื่อคืนนี้สายตรงจากบอสโจ โทรหาเฮียซงนะครับ ตกลงมือรับของกันนะครับ ตอนแรกว่าดี รับเดือนพฤษภานะครับ พอดีเพิ่นสิเอาไปเข้าระบบ ถ่ายหนังนะครับ ก็เลย หดเวลาเข้ามาอีกนะครับ เป็นเดือนเมษาปลายเดือนเมษาเจอกันแน่นอนครับ กลางแหลม ห้าสิบใบ เสียงกลางสี่สิบสองใบ โฟไฮแปดใบนะครับ คอยติดตามครับ ฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ส่วน ชุดนี้เขาก็สิจัดส่งไปทั้งร้านเบนซ์นะครับ ยี่สิบสี่ใบ แล้วก็ ทีมงานก็ ทีมงานสร้างก็ เริ่มลงมือครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพราะว่าเวลาเหลืออีกบ่หลายนะครับ เพราะว่าจะได้หยุดสงกรานต์อีก ฝากคอยติดตามครับ ส่วนทางนี้เขาก็สีมื้อนี้สิประกอบที่จัดส่งวันที่สิบแปดนี้นะครับ ยี่สิบสี่ใบ ใส่ดอกใส่ network เป็นบางส่วนแล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบหก สิบหก มีนาคมนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาก็ จัดส่ง วันที่สิบแปดนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงคอยติดตามคอยชมนะครับ กลางแหลม ห้าสิบใบ แต่ว่าเพิ่นเอาไปขึ้น วงสองหรือว่าวง แรกเนี่ยก็สร้างกับบ่รู้นะครับ แต่ว่าเพิ่นสั่งไปห้าสิบใบนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้เพิ่นก็สายตรงมาหาเฮียซงแล้วนะครับ บอสโจ ว่าสิให้ เขาเขาก้อนนะครับ เดือน ก้อนเดือนพฤษภานะครับ คือปลายเมษายนนี้นะครับ สามสิบเมษา น่าจะจัดส่งได้นะครับ เราต้องจัดส่งให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมือแล้วครับ เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ส่วนรายย่อยก็ ยังเข้าคิวได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้า หรือสิเป็นเบอร์สางนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ด ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงพอดีสร้างก็ยากหลายบ่ได้อัพคลิปลงให้เบิ่งทางช่อง YouTube เฮานะครับ โดนแล้ว มันเป็นที่เป็นเดือนแล้วบ่ครับ เป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่ เอาครับฝากถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคอยเข้ามาติดตามนะครับเข้ามาชม สร้างก็จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าฮอดไสแล้วเฮาก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ชุดนี้ยี่สิบสี่ใบนะครับ ก็ทันแน่นอนครับปลายเดือนเมษายนนี้ ห้าสิบใบนะครับ กับช่วงหนึ่งพอดีไอ้ดอกก็ขาดสต็อกนะครับ ผลิตบ่ทันนะครับ ดอก เสียงแหลมดอกเสียงกลางแต่ตอนนี้ก็มาครบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ตู้ครับ คือเอาเสร็จตอนไหนเขาก็จัดส่งนะครับ เสร็จก่อนก็จัดส่งก่อนนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขานะครับ เดี๋ยวสั่งขอ อัปเดตให้เบิ่งเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมได้อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ